ข่าวด่วนล่าสุด ยี่สิบสอง ชีวิตต้องสังเวย และอีกกว่า ห้าสิบ ชีวิตต้องบาดเจ็บสาหัสจากโศกนาฏกรรมเครนยักษ์ร่วงทับรถไฟที่สีคิ้ว ขุดประวัติลึกพบผู้รับเหมาเจ้าเดิมที่เคยทำตึกสตงถล่มมาแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่มันคือความชุ่ยที่ต้องมีคนรับผิดชอบ เหตุการณ์ระทึกขวัญครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขบวนรถไฟที่บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มลำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชีวิตจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปอุบลราชธานี วิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณบ้านถนนคด ตำบลสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จังหวะนั้นเองเครนจากโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่อยู่ข้างบน มันเกิดหักและร่วงลงมาทับตู้รถไฟอย่างจัง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนคนที่อยู่แถวนั้นพากันช็อกไปตามๆกันหนึ่งในผู้โดยสารที่รอดชีวิตเล่าว่าเขานั่งมาจากดอนเมืองจะไปศรีสะเกษตอนนั้นกำลังนอนหลับมาเพลินๆ จู่ๆก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงดังปังใหญ่มาก เครนมันหล่นทับหลังคารถไฟเต็มๆ เท่านั้นไม่พอหัวจักรรถไฟที่ยังมีแรงวิ่งอยู่ มันดันไปดึงสายเครนจนลากเอาตู้รถไฟหลุดกระเด็นออกจากรางไปเลย ลองนึกภาพตามสิว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน คนที่กำลังหลับอยู่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งฝั่งคนงานก่อสร้างเองก็ยอมรับว่าเครนมันหักร่วงลงมาจังหวะที่รถไฟวิ่งผ่านมาพอดีเป๊ะทำให้ตู้ที่สองกับตู้ที่สามโดนเครนเกี่ยวจนรถไฟทั้งขบวนร่วงตกราง สภาพที่เห็นคือเศษเหล็กเศษปูนพังยับเยิน เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องระดมกำลังเข้าช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ข้างในซากรถไฟกันจลาจล ล่าสุดช่วยเด็กน้อยคนหนึ่งออกมาได้และรีบส่งโรงพยาบาลทันที แต่น่าเศร้าที่ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้พุ่งไปถึง ยี่สิบสอง รายและบาดเจ็บอีก ห้าสิบห้า รายความสูญเสียครั้งนี้มันใหญ่หลวงเกินจะรับไหว แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยต้องตั้งคำถามหนักมากคือ ใครเป็นคนรับผิดชอบโครงการนี้ ข้อมูลระบุว่าผู้รับเหมางานก่อสร้างช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว และกุดจิกถึงโคกกรวด คือบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน หรือ ไอ ที ดี ร่วมกับบริษัท China Railway Number สิบ ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่จากจีน ภายใต้การดูแลของเครือรัฐวิสาหกิจจีนอย่าง ซี อาร์ อี ซี และที่มันน่าเจ็บใจคือผู้รับเหมารายนี้เคยมีประวัติทำตึกสตงถล่มมาแล้ว ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า งานระดับหมื่นล้านแสนล้าน มาตรฐานความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหน การที่ปล่อยให้เครื่องจักรขนาดใหญ่หักลงมาทับรถไฟที่มีคนนั่งอยู่ข้างใน มันสะท้อนให้เห็นถึงความหละหลวมในการตรวจสอบเครื่องจักร และการจัดการหน้างานที่ไร้ประสิทธิภาพอย่างสิ้นเชิงการอ้างว่ามันเป็นอุบัติเหตุนั้นฟังไม่ขึ้น เพราะนี่คือชีวิตคน ไม่ใช่ผักปลาที่เสียไปแล้วจะเรียกคืนกลับมาได้ มองในมุมวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมา การที่บริษัทที่มีประวัติความผิดพลาดรุนแรงยังคงได้รับงานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศแบบนี้ รัฐบาลมีเกณฑ์การคัดเลือกยังไง หรือว่าระบบการคัดกรองผู้รับเหมาบ้านเรามันมีช่องโหว่ให้คนทำผิดซ้ำซากเดินลอยหน้าลอยตาไปมารับเงินภาษีประชาชนได้อยู่เรื่องนี้ต้องมีคนออกมายืดอกรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่จ่ายเงินเยียวยาแล้วรอให้เรื่องเงียบหายไปเหมือนที่ผ่านมา การพัฒนาความเร็วของรถไฟมันสำคัญก็จริง แต่ความปลอดภัยของชีวิตประชาชนต้องสำคัญกว่าไหม การที่คุณอยากได้เทคโนโลยีล้ำสมัยจากต่างชาติ แต่มาตรฐานการคุมงานกลับต่ำเตี้ยเรี่ยดินแบบนี้ ใครจะกล้าเอาชีวิตไปฝากไว้กับรถไฟความเร็วสูงในอนาคต ถ้าแม้แต่รถไฟธรรมดาที่วิ่งอยู่ข้างล่าง ยังโดนอุปกรณ์ก่อสร้างร่วงลงมาทับจนตายกันเกลื่อนขนาดนี้ ผมอยากชวนทุกคนมาคิดกันดูว่า เราจะยอมให้ความสูญเสียแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติในสังคมเราต่อไปจริง ๆ หรือ แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้มงวดกับผู้รับเหมาเหล่านี้ได้จริงไหม หรือสุดท้ายผลประโยชน์มันจะอยู่เหนือชีวิตคนเหมือนเดิม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เต็มที่ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญและประเด็นร้อนแบบนี้ กดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ